สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง งานตัดยังบ่หมดพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ตัดเป็นตัดเลย อันนี้ก็สิเป็นต้นพางต้นสุดท้าย โอ้เป็นตาย้านมันถืกก๊อกขนาด ในต้นพางมันมีก๊อกอยู่ ช่วงเลี้ยงไก่ต่อก๊อกไป ต้องมีการเสียสละ หมุนหมดนะ คอกงัว คอกงัวบ่ได้เหลือ เผลอๆก๊อกหักอีกตัวนี้ เสียดไปอีก โอ้ย คอกงัวก็หมุน ก๊อกก็ ลบเสียวซ้ายเสียวขวาอยู่ คอกงัวน่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าจะบอกได้ เอาลงไปเลย
โทษเขาเจ้าก็บ่ได้ เพราะว่ามัน เฮ็ดคอกงัวนำหลังต้นไม้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ทางใด
ไก่
ทางใดก็มีแต่เครื่องปลูก ทั้งขึ้นทั้งตัดบ่ เก่งเนาะ เจ้ารถจับซื่อๆก็ยังคิด ป๊าดโธ่ เสียวแต่ก๊อกน้ำเดี๋ยวนี้ เอาได้ลงบ่ งัวงัว โอ้ย ทับซะเออ สะลอสะเลเอาแล้วนะ
อุ้ยก็บ่ได้ยาก
เห็นอยู่ตัดก็ยังเข้ามาอยู่ซั่น โอ้ เอ้า เกือบเสียวขนาดกอก
เมื่อยแขน
<laughs>
แม่นแล้วเนาะครึ่งเนาะ
จับแขนเดียวเนาะ
คุณเอาแจ๊คเลยนี่ เมื่อยแห้งเลยว่าจะกินน้ำเนาะ ลอยดีว่ะ
อ่ะเธอเอาลงบ่
ตัดพวกขามนี่บ้านพวกทิ้งนั่น
สงสัยเอาไว้งาหนึ่งบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเนาะ ว่าเขาเจ้าสิตัดอีกอยู่บ่ ทางหน้าบ้านนี่ก็แปนไปหลายเติบ ตะกี้มันสิมี ต้นหมาก กระทันต้นคูนต้นเลียง ต้นคูนก็ออกไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าต้น ต้นคูนออกไปห้าต้น ต้นเลียงออกไปต้นหนึ่งต้นกระทันออกไปต้นหนึ่ง เป็นเจ็ดต้น ทางหน้านี่เนาะ ที่สิเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าแปลนขึ้นที่สุดก็คือทางหน้านี่แหละ ออกไปหลาย ทางหลังนี่สิมีแต่ต้นพางเนาะสามต้น อานาเอาไว้กินหมากกันนะต้นหมากเสียบต้นหมากเขียบ ตะกี้มีต้นกระทันต้นคูน ต้นคูนเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เนาะ เบี้ยมันเต็มอยู่ หมอลำก็สิตั้งอยู่ทางนี้ ปิ้นหน้าใส่ฮ้าน แล้วก็ปิ้น ปิ้นหลังใส่ฮ้าน ปิ้นหน้าใส่เฮือน นี่พี่น้องปิ้นหลังใส่ ฮ้านนี่สิตั้งระหว่างแถวนี้แหละ หน้ามันก็สิมาปิ้นใส่เฮือนเพราะว่า บัดให้ผู้เพิ่น เฝ้ากองบุญในเฮือนได้เบิ่งหมอลำ ก็สิปิ้นหน้าใส่เฮือน สไลเดอร์ก็น่าสิอยู่ทางฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งทางหลังบ้าน น่าสิอยู่ทางนั้นสไลเดอร์ ต้องมีพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมักขี่ บางไปหลายเลย กับยังเหลือกกขี้เหล็กเนาะเอาไว้กิน ยอดมัน อันนี้สิเป็นฟืนไม้กระทัน ตะกี้สิหนาตึ๊บเลยนะนี่ บัดนี้แปลนขึ้นหลายเติบ อ้ายอดขี้เหล็กก็เต็มเลย คือบ่มีผู้ใดมาเอาไปออมเนาะ ยอดเต็มต้นเลย นี่พี่น้องเลี้ยวจากทางนี้เนาะเลี้ยวจากหน้าบ้าน ก็สินี้หมอลำเรื่องก็สิตั้งอยู่ทางนี้ ปินหลังลงฮ้าน ปินหน้าขึ้นมาทางพี่เนาะ พอมาทางนี้ปุ๊บ ก็น่าสิเป็นสไลเดอร์น่าสิอยู่ทางนี้ หรือว่าอาจสิเป็นหม้องจอดรถ ถ้าเบิ่งบัดงานพี่น้องเอ้ยว่าสิออกหน้าตาเป็นจั่งใด ยังอีก ยี่สิบเจ็ดมื้อ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ใกล้จันจ้อเข้ามาแล้วบ่ได้เฮิงเด้นี่ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนี่ ก็สิฮอดมื้อบุญแล้ว เออเพิ่นเอาไว้งานหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี